B E T T E R better ใน American pronunciation ออกเสียงว่า
Better.
British pronunciation ออกเสียงว่า
Better.
โอ้ไม่เหมือนกันเฉยเลยค่ะ มีหลายคำเลยนะคะ เขียนเหมือนกัน ความหมายเหมือนกัน แต่ออกเสียงใน American pronunciation เสียงเป็นแบบหนึ่ง British pronunciation เสียงเป็นอีกแบบหนึ่ง มีคำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ Water
Water.
Water.
ทุกคนจะสังเกตตัว T เนาะจะออกเสียงชัดใน British pronunciation จะออก t t t better ใช่ไหมออกเสียงถูกไหมเนี่ย
ใช่ครับ
better
Better.
water นะคะเฮ้ยเหมือนปะวะ
<laughs> คล้ายๆครับคล้ายๆ
ฉันว่ามันแปลกๆ
รอดูว่าคนด่าในคอมเมนต์ไหมว่าเราผิดหรือถูก
ให้เราเป็นการภาษาสอนภาษาอังกฤษที่ให้คนดูสอนภาษาอังกฤษเราอย่างนี้หรอ
แค่นี้แหละ แลกเปลี่ยนความรู้
แลกเปลี่ยนความรู้ส่วน American pronunciation จะออก
Better water.
มันจะออกเสียงเป็น j j j แทน ถ้าเป็นคำแบบอ่ะ hated ใน American pronunciation
Hated.
British pronunciation
Hated.
เหมือนเดิมเลยนะคะ bottom
Bottom.
Bottom.
Native
Native. Ooh. Native.
นี่เป็นทุกชาตินะคะ American pronunciation
Native.
native
Native.
notice
Notice.
Notice.
เหมือนกันเลย d d d t t t ทีนี้มันมีเสียงตัว R ด้วยค่ะ ตัว R โดยเฉพาะตัว R ที่เป็นตัวสะกด For example hard
Hard.
Hard.
มันก็เหมือนกันเลยไหมคะพี่ ทำไมมันต่างกันตรงไหน
จะลากยาวกว่าปะ
ภาษาอังกฤษจะไม่มี R
Hard.
American
Hard.
pronunciation มันจะมีความแบบ r r r อยู่ในคอ
ใช่ มันจะคล้ายๆโจรสลัดมากกว่า
ใช่ hard.
อะไรประมาณนี้นะคะ hard hard นะคะ ถ้าเป็น British pronunciation
Hard
เป็น American
จะเหมือน HAA อะครับประมาณนั้น
อ๋อมันเหมือนแบบตัว R ไม่ชัดเท่า
Hard.
ต่อไป were
Were.
Were.
แทบไม่ต่างนะ แต่ถ้าสังเกตนะคะ แมทธิวจะมีความ
Were.
were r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  ถ้าเป็น British
Were.
มันจะดูเหมือน were ต่อไป ear
Ear.
Ear.
ถ้าเป็น American เสียง R ที่เป็นตัวสะกดจะหนักกว่านะคะ pure
Pure.
Pure.
More
More.
More.
ถ้าเป็น British ก็จะออกแบบหมูหมู
More.
Please, sir, can I have some more?
สมูดูดี ของเราคือเป็นไงคะ
More.
More แบบ give me some more
Give me some more.
<laughs> นะ chair
Chair.
Chair. Not talking about the singer ไม่ใช่
ต่างกันไหม
Yeah, ไม่ใช่ chair.
<laughs> Do you believe in
เขาทันวะเนี่ยคนดูเขาทันใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไปกันใหญ่แล้วนะคะจุดนี้ไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ
ไปละ
chair คือออกเสียงตัว R ชัดกว่า ถ้าอันนี้ก็จะออกแบบ
Chair.
bar
Bar.
Bar.
Bar
Bar.
bar เขาต้องมีความแบบขึ้นไปด้วยปะ
Bar.
Bar. Just bar.
ต้องมือไปด้วยนะ
Bar.
Bar.
อีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเหมือนกันเป็นเสียงตัว A ที่แตกต่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่น dance
Dance.
Dance.
ใน dance ของคิมอยากรู้ว่ามีตัว R อยู่ในนั้นไหมที่ถึงออกเสียงแบบนั้น
La France.
เขา I think รู้สึกว่าเขาพูดว่า France แต่คือส่วนตัวก็พูดว่า France ขอโทษด้วย
จริงเหรอ
แต่เสียงตัว
เอามันเป็นเสียงตัว A ของเขา
A เนี่ยแหละ ตัว A นั่นแหละครับ Dance.
อ๋อไหนลอง เชิญเขาเต้นอะไร
Do you want
อย่างเงี้ย
to have a dance?
Do you want to have a dance?
แบบไหนดีคะคุณผู้หญิงทั้ง หลาย
Would you like to dance?
บอกเลยว่าไม่ได้ทั้งคู่นะคะ โอเคอ่ะต่อไป chance
Chance.
Chance.
คล้ายกันกับเมื่อกี้เลย มันจะออกเสียงแอะอ่ะและถ้าเป็นถาม ask
Ask.
Ask.
ask กับ ask
Ask.
ask
<laughs> Ask.
บางคนก็จะมีแบบไม่ได้นะคะ มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ อ๋อ มันใช้ได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ว่าเราพูด pronunciation แบบไหน answer
Answer.
Answer.
and on ได้เหมือนกัน tomato
Tomato.
Tomatoes.
ตัว A อีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า laugh
Laugh.
Laugh.
ต่างกันเนาะแอะแอะแอะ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  bath
Bath.
Bath.
แบบ take a bath
I'm gonna take a bath.
Yeah, take a bath.
take a bath ถ้าเป็น bathroom bathroom
Bathroom.
Toilet. <laughs>
ชัดเลยนะ คนละคำกัน ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งดีกว่า
Yep.
bath
Bath.
Bath.
อันนี้คือเสียงตัว A ที่แตกต่างกันค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีคำอื่นๆอีกนะ เฮ้ย ตกลงมันต้องออกเสียงแบบไหนกันแน่ vitamin
Vitamin.
British
Vitamin.
Vitamins.
vitamin นะคะ vitamin no I E I E คำต่อไปที่เถียงกันอยู่ตลอดเลยค่ะ ตกลงมันคำไหนกันแน่ herb
Herb.
Herb.
ขออีกที ขออีกทีค่ะ
Herb.
Herb.
โอ้ถ้าเป็น American pronunciation ไม่ออกเสียง H เฉยเลยนะคะ herb ถ้าเป็น British pronunciation
Herb.
herb ก็คือมีตัว H อ่ะคำต่อไปค่ะ flourish
Flourish.
Flourish.
ต่างกันตรงไหนอะ
โอ้ เออไม่ค่อย
ของเรามันจะออกแบบ flourish flourish ถ้าเป็น British
Fl, fl,
flourish
fl, flourish.
mobile mobile
Mobile.
<laughs> อ่ะเอาไว้เอาไว้ mobile
Mobile.
Mobile.
ที่บางทีเราก็อ่าน mobile phone mobile phone แต่จริงๆอ่ะ
Mobile.
American English ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือเขาใช้คำว่า
Mobile phone.
mobile or cell phone yeah but in British English
Mobile.
Mobile นะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ privacy
Privacy.
Privacy.
Pri กับ
Priv.
pri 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 นะคะ
คิมสารภาพหน่อยดิใช้อันไหนมากกว่า
อ๋อจริงๆก็ใช้ privacy นั่นแหละ
ฮ่าฮ่า
คือต้องการแค่นี้แหละนะก็ใช้ privacy เหมือนกันนะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ route
Route.
Route.
เขียนเหมือนกันเลยนะคะ แต่ออกเสียงคนละโลกกันเลยนะคะ route กับ
Route.
นะ
What about router internet อะ router
Do you say router?
Personally, I say router, but some people do say router.
เหรอ
ใช่ มันแล้วแต่คน แต่มันก็มีเพลงอเมริกันที่ใช้คำว่า route
Route ใช่ไหม
Route 66
อ๋อ เออใช่
There's no Route 66
บางทีมันก็ใช้แบบสลับกันเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ให้ทุกคนรู้ว่าใช้ได้ทั้งสองคำ ไม่ใช่แบบโอ๊ยเพื่อนพูดเราบอกเฮ้ยไม่ใช่มันคือ route เอาไม่ต้องไปตีเขานะคะ อย่าเหมือนสองคนนี้นะคะเขานั่งตีกันทั้งวันเลยนะคะ แต่อีกคำหนึ่งส่วนตัวแล้วนะ ใช้ organization แต่ว่าถ้าเป็น American
ส่วนตัวก็ใช้ organization แต่ส่วนตัวก็ใช้ organization
organization
Organization.
ถ้าเป็น
Organization.
organization นะคะซึ่งส่วนใหญ่คนสองที่ฟังอีกแบบหนึ่งเข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจไม่มีปัญหาเลยครับ
เข้าใจ
เออก็เข้าใจได้เหมือนกันว่าหมายถึงอะไร
ส่วนมาก ใช่
จริงๆแล้วอย่างที่น้องๆบอกเลยนะก็คือเราสามารถพูดเพื่อให้เข้าใจกันได้ จะออกเป็น American บ้างก็ได้ จะออกเป็น British บ้างก็ได้ อย่างคณะเองเนี่ยเราฝึกมาเป็นแบบ American English แต่ก็มีบางคำนะที่ออกเป็นแบบ British English จริงๆ ไม่ได้มีแค่ American and British English อย่างเดียวนะคะ มีสำเนียงอื่นๆ มี
Yeah.
วิธีการออกเสียงแบบอื่นๆด้วยเนาะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงให้เขาเข้าใจเราแล้วก็สื่อสารได้เข้าใจมากที่สุด นั้นสำคัญที่สุดค่ะ